ราคาถามว่าเป็นไงราคาก็ถ้า2สายพันธุ์นี้ก็คือแองกัสกับบีฟมาสเตอร์นี่ราคาน่าจะอยู่ในปกติ
ครับ
เพราะว่าราคาโคนเนื้อจะอยู่ที่ประมาณ 95 ถึง 100 ก็ถือว่ายังเป็นราคาปกติอยู่
ครับผมครับ
แต่ถ้าสายพันธุ์อื่นก็ตอนนี้ก็ แทบจะไม่มีการซื้อขาย
อืม
เราก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จในส่วนที่เรา มีที่เดียวที่ ยืนยันว่าต้องทำบีฟอย่างเดียว
ครับ
ที่นี่
สนับสนุนโดยน้ำสวัสดิ์ฟาร์มอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์จำหน่ายกากเบียร์กากถั่วเหลืองฝุ่นข้าวโพดปลีกส่งมีบริการส่งทั่วประเทศ สวัสดีครับพบกับช่อง MC ฟาร์ม ช่องของคนรักเกษตรวิถีด้วยวิธีพอเพียงสาระดีๆในการเกษตรครับวันนี้เราได้มาเยี่ยมชมฟาร์ม อีกที่หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ครับเป็น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของฟาร์มเจ้าของสถานที่แห่งนี้เดี๋ยวให้ ลุงแนะนำนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลุงแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมลุงดำฟาร์มสุปกรณ์อภิสิทธิ์ไกรโสภิต ฟาร์ม ลุงดำฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านจบก ตำบลกับเชิงอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์
ครับผม ลุงดำครับ
ที่
ที่เนี่ยเราตั้งกลุ่มมากี่ปีแล้วครับผม
กลุ่มเลี้ยงวัวเราตั้งแต่ปี 60 โดยมีกิจกรรมที่
ครับ
ทำร่วมกันก็คือการร่วมกันปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์วัว และก็การทำตลาด ที่นี่ก็จะทำเรื่อง เนื้อโคขุนกับเชิง
อืมแล้วทีนี้ยังสร้างอาชีพให้ นักศึกษาด้วยใช่ไหมครับ
ที่นี่ก็เป็น แหล่ง ศึกษาเรียนรู้ของนักศึกษาในของมหาลัยนะครับของราชมงคลอีสานสุรินทร์แล้วก็
ครับ
วิทยาลัยเกษตรศรีสะเกษนะครับช่วงนี้มีนักศึกษามาฝึกงาน3คน
ครับ
ครับ
อย่างหลักๆนี่เขามา ทุกเดือนไหมครับมีนักศึกษามาทุกเดือนไหมครับ
เป็นช่วงครับ ช่วงแต่ละมหาลัยที่จะส่งนักศึกษาฝึกงานเราก็ ช่วยรับนักศึกษามาฝึกสอน เพื่อเป็นแนวทางไปสู่อาชีพการทำปศุสัตว์โคเนื้อ
ครับ อย่างหลักๆที่ฟาร์มลุงครับผม เริ่มแรกเรา รวมกลุ่มกันได้กี่คนแล้วก็วัวประมาณกี่ตัวครับผม
เริ่มแรกเรารวมกลุ่มกันอยู่ 20 ประมาณ 20 คน ก็แต่ละคนก็มีวัวเป็นของตัวเองแล้วก็ เลี้ยงในฟาร์มของตัวเองไม่ได้เป็นการมารวมกันเลี้ยง ทุกคนก็จะเลี้ยงฟาร์มใครฟาร์มมัน แล้วก็เรามีคอกกลาง
ครับ
ที่จะเป็นจุดรับ ลูกวัว
ครับ
ที่มาขุน จะเป็นคอกขุนซึ่งอยู่โซนนู้นเป็นส่วนของ ที่ลูกชายเป็นคนรับผิดชอบ
ครับ
ดูแลในคอกกลาง
ครับผม
ครับ
อย่างหลักๆเรา ที่เนี่ยเราพัฒนาสายพันธุ์ไปด้วยแล้วก็หลักๆเรามีกี่สายพันธุ์ครับอยู่ที่ฟาร์มลุง
ตอนนี้สายพันธุ์ที่เราพัฒนาโดยหลักมีอยู่ 2 สายพันธุ์
ครับ
ก็คือ B-Master
ครับ
ที่เป็นสายพันธุ์หลัก กับ ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือวากิว
ครับ
ที่เป็นสายพันธุ์รองที่จะ เป็นเนื้อให้กับ ชุมชนได้บริโภคเนื้อดีๆ เพราะเนื้อวากิวแพง แล้วเราเลี้ยงเพื่อจะเชื่อมโยงแล้วมันไปต่อไม่ได้เราก็เลย มาทำแค่เฉพาะในกลุ่ม ก็มีที่นี่เป็นจุดทำ ส่วน B-Master เนี่ย เรา ใช้แม่พันธุ์พื้นฐานที่มีทั้งหมด
ครับ
มาผสม B-Master ได้น้ำเชื้อจากกรมปศุสัตว์
ครับ
มา เพื่อปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์ที่มีอยู่ นะตอนนี้ก็ที่เห็นที่นี่ก็จะมี ลูกวัวชุดที่1ชุดที่2ที่เป็น B-Master ให้เห็นนะ อย่างตัวนี้ก็ เพิ่งคลอดมาก็เป็น C2 เลือด 75
ครับครับ
นี่เป็นวัวพื้นฐานที่เราทำมาและทุกตัวก็ ที่นี่ก็นอกจากท้องวากิวก็จะเป็นท้อง B-Master
อืมครับผมหลักๆอยู่นี่เราทุกวันเนี่ยเราวัวรวมกันทั้งหมด ประมาณกี่ตัวครับผมทุกวันนี้
ที่นี่ ในคอกแม่พันธุ์นี้อยู่ประมาณ70ตัว รวมทั้งลูกวัวทั้งอะไรแต่แม่พันธุ์
ครับ
ที่เป็นแม่พันธุ์มาตรฐานได้อยู่40ตัวที่เป็นแม่พันธุ์ฐาน
ครับ อืมครับผมครับเดี๋ยวให้ลุงช่วยแนะนำวัวแต่ละตัวเนาะอย่างบีฟ
ครับ
เริ่มจากบีฟตรงนี้นะครับผม
ต
ลุงัตัวนี้
วนี้เป็น B-Master ที่ เรา ซื้อมาเพื่อ พัฒนาสายพันธุ์เป็น เพื่อทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ ครับ
เป็นวัว เลือดร้อยนำเข้าจากอเมริกา อันนี้ก็ นำเข้ามาเพื่อ ผสมให้ได้ลูก เตรียมที่จะ เป็นพ่อพันธุ์ไปคุมฝูงเป็นแม่พันธุ์ขยายฐาน เพราะว่าที่ผ่านมาเรา ผสม ยกระดับมาแล้วมันช้า
ครับ
ใช้เวลาเป็น10 ปีเราเพิ่งได้แค่ C2 เลือด75
อ๋อ อันนี้ก็คือลุงใช้วิธีก็เอาแม่พันธุ์นำเข้ามาเลย
ครับ
ครับผม ก็จะมา พัฒนาสายพันธุ์เองครับผมอย่างนี้ครับอย่างนักศึกษามาฝึกงานตอนนี้เขากำลังทำอะไรครับ
ครับ ตอนนี้ทำแผลวัวตัวนี้มัน มีแผลที่กีบ
อ๋อเป็นแผลที่กีบ
ครับเป็นกีบเท้าเนื่องจากพื้นปูนเรา เทพื้นใหม่
ครับ
มัน จะมี แผลที่กีบอยู่2 ตัวก็ ไม่ได้ใจว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะว่าที่นี่ก็ปากเท้าเปื่อยไม่มีเพราะวัคซีนอะไรเราทำครบ
ครับครับ
ทั้งลำปีทั้งปากเท้าเปื่อย แต่มันเป็นที่กีบอยู่2 ตัวแม่นู่นกับแม่เนี่ย ก็ต้องทำแผลทุกวัน
โอ้อันนี้เราก็สอนครบวงจรเลยไหมครับผม
ครับผม
โอ้โหก็เรียกว่า ฝึกจากนี่ไปก็ไปทำอาชีพได้เลยครับ
ใช่
อืม
สอนตั้งแต่ การ เช็คแม่พันธุ์การ
ครับ
บำรักษาการผสม
ครับ อืม
การปลูกหญ้าการตัดหญ้าอะไร ทั้งหมด นะให้แต่ อยู่ในช่วงที่เราทำ
อืม
แม้กระทั่งโรงเรือน
ครับ
สร้างโรงเรือนสร้างอะไรก็ ฝึก ให้มีรูปแบบแบบโรงเรือนแต่ละโรงว่ามันทำยังไงมัน มีผลดีผลเสียยังไง
ครับ
นะ ก็ทำ
ครับ
แล้วก็การเรียนรู้การคัดเลือกแม่พันธุ์ เพราะว่าที่นี่มีทดลองแม่พันธุ์ที่ดีกับแม่พันธุ์ที่ไม่ดีว่าผลลูกออกมามันจะดีหรือไม่ดียังไงมันมีข้อด้อยข้อเสียยังไง
อ๋อ ครับ
เราจะไม่ได้ทิ้ง ส่วนของการเรียนรู้
ครับ
แม้แต่มดลูกทะลัก เราก็ ต้องเรียนรู้กับมันว่าเราจะทำยังไง นะเพราะบางทีมดลูกทะลักก็ขายทิ้งเป็นภาระ ให้คนอื่นต่อที่ไม่รู้เอาไปแต่ที่นี่เรา
อืม
ต้องเก็บไว้เพราะสุดท้ายวัวที่นี่ก็ทำเนื้อได้
ครับ อืมครับครับครับ
เราก็ พยายามให้มันมีข้อในการศึกษาเรียนรู้ได้เยอะขึ้น
ครับครับ อย่างมดลูกทะลักนี่ ถ้าเกษตรกรพบเจอในฟาร์มหรือเป็นในฟาร์มเนาะเราควรจะเบื้องต้นเราควรจะ ทำแบบไหนครับผม
ถ้าดูแลไม่ได้แนะนำให้ จัดการ ทำเนื้อไปอย่าส่งภาระให้ คนอื่น
ครับ
เพราะที่นี่เคยมีอยู่ปีหนึ่งน่าจะเรื่องของขาดอาหารขาดแร่ธาตุทำให้มีวัวคลอดและมดลูกทะลัก4 ตัว แต่เราก็มาทดลอง รักษาดูปรากฏว่าหาย3ตัวอีกตัวหนึ่งไม่หาย
ครับ อ๋อ
แต่ก็ยังอยู่
ครับครับ
เราก็ผสมไปแต่ว่าต้องดูแลเป็นพิเศษ
อืมครับครับ
มดลูกก็ต้องเย็บไว้
ครับ
ปากมดลูกเย็บไว้เลย
ก็ต้อง ให้หมอมาเย็บ
ก็ ต้องช่วยกันเย็บนี่แหละ
ครับครับ
เสร็จก็เวลาจะคลอด ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ
อืมครับ
เพราะไม่งั้นมันคลอดไม่ได้ลูกก็ตาย
อืมครับ
ก็ต้องเฝ้าระวังแต่มันจะเป็นภาระ
ครับ
พอสมควร แล้ว ตัวมดลูกทะลักนี่อย่างที่นี่ก็จะเป็นตอน เป็นสัตว์ ตัวที่เป็นนะ
ครับ
เวลามีอาการเป็นสัตว์ก็มดลูกจะทะลักออกมา
อื
เราก็ต้อง
ม
ผสม ดันเข้าไปแล้วก็ผสมแล้วก็เย็บไว้
ครับครับ
พอมัน ท้องอะไรปกติแล้วก็เอาออกแล้วก็ก่อนคลอดก็จะเริ่มเป็นละ ก่อนคลอดก็ต้องเย็บไว้อย่างดี
อืมครับครับ
เสร็จแล้วพอคลอดเสร็จ มันก็จะไม่เป็นจะเป็นอีกทีก็ตอน จะผสมนี่แหละ
อืมครับครับ
ที่นี่ ที่เป็นอยู่แม่หนึ่งนอกนั้นก็ มีบางตัว เราก็พยายามจัดการแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องให้ก็คือให้พวกแคลเซียม ให้ แร่ธาตุเข้าไป
ครับ ครับ
บางตัวก็หาย
อืม
เพราะมันเป็นเยอะไหมมันก็เป็นไม่เยอะ
อ่า ครับ
อย่างปีนี้ก็ตัวประจำ1ตัวแล้วก็มีเป็นมาเพิ่ม1ตัว
เราต้องใช้เวลาในการช่วยรักษาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมครับ
แต่ปีที่เป็นหนักปีนั้น 4-5 ตัวนี้ก็รักษาไปก็หายอยู่นะมันเป็นครั้งแรก
ครับ อืม
แต่ก็หายแค่3อีกตัวหนึ่งไม่หาย
ครับ อย่างตัวด้านหลังเขาอายุกี่เดือนครับผมบีบ
ตัวนี้บ่
ครับผม
ตัวนี้2 ปี กว่าครับ
2 ปีกว่า คุณลุงผสมไปยังครับผม
ตัวนี้ผสมแล้วครับ
ครับครับ ติดเข้าท้องกี่เดือนแล้วครับผม
ตัวนี้รอรอบสัตว์อยู่ครับ
อ๋อรอรอบสัตว์อยู่
ครับแต่ตัวนี้ผ่านรอบมาแล้ว
ครับ ครับ อืม
ตัวนี้ผ่านรอบมาแล้วตัวนี้เขาเคยท้องมาแล้วหนึ่งครั้ง
เคยท้องมาแล้ว
ครับ
ครับผม
เป็น วัวนำเข้าที่ย้ายฝากตัวมาจากอเมริกา
โอ้
แล้วเขาพอคลอดลูกหย่านม
ครับ
เขาก็ขายมาให้
อืมครับครับ
เพราะเขาประกาศขายตั้งแต่ตอนนำเข้าว่าถ้าใครต้องการก็จองซื้อไปเลย
อืม
พอดีน้องที่ ดูแลฟาร์มเนี้ย
ครับ
เขาแจ้งมาแล้วก็เลยติดต่อขอซื้อไว้
อืมครับครับก็
เขาได้ลูกไป เป็นลูกบามันแดงเพศผู้เป็นสายประกวดเขามาทำ
โอ้ ครับ อืม
ตัวนี้ก็มา700,000 กว่านะเขาขายเฉพาะเอามา700,000
โอ้โฮ
กว่าขาย แม่250,000
อืมครับ
เฉพาะลูกเขาตั้ง300,000
โอ้โฮ
เขายังกล้าเอามา
ครับ
แต่ตัวนี้ตอนเอามาก็ 350,000 ถือว่า ก็แพงไหมแพงแต่ว่าเดี๋ยวนี้การนำเข้ามัน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะต้องขึ้นเครื่องบิน
อืมครับ
พวกนี้ก็ มันค่าใช้จ่ายที่เอามาจากบ้านเขาน่าจะ อยู่หลักไม่ถึงแสนหรอก
ครับ
แต่พอมาบ้านเราแล้วก็ ค่าใช้จ่าย
ครับกว่าจะมาถึงเนาะ
เยอะ ครับ
<coughs> ครับอย่างตัวต่อไปครับลุง ตัวนี้ก็เป็น
ตัวนี้เป็น ถ้า บ้านเราเขาจะเรียกแบงกัส
แรงกัด
เป็นบามัน แม่บามันเลือดสูงผสมกับ แองกัสเข้าไป
อืม
โครงสร้างจะใหญ่
ครับ
ตัวนี้ก็อยู่ระหว่างทดลองน่าจะส่งต่อให้ ฟาร์ม เครือข่ายดูแลต่อตัวนี้เพราะว่า จะให้เขาเอาไปเพราะผม ไม่ได้ทำวัวไซส์ใหญ่
ครับครับ
ผมจะทำแค่บีมาสเตอร์ตัวนี้มันใหญ่เกิน โครงสร้างวัวที่ใหญ่หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดู
มันก็ สูงขึ้นใช่ไหมครับ
ครับตอนแรกว่าจะเอามาทำวากิว
ครับ
แต่ก็ ดูแล้วมันไม่เหมาะที่จะอยู่ในกลุ่มนี้ ก็เลยเอาจะส่งต่อไปให้ทีมงานเขา
ครับผมอย่างตัวนี้ครับผม
ตัวนี้เป็นบีมาสเตอร์เลือด 75
โอ้ บีมาสเตอร์เลือด75ครับผม
ครับลูก เขายังไม่ได้ลูกตัวเมียเลย ในรอบนี้รอลุ้น ถ้ารอบนี้ไม่ได้ลูกตัวเมียก็สงสัยต้อง ใช้น้ำเชื้อแยกเพศ
ครับอันนี้ก็คือเข้าท้องอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ท้องแล้วครับตัวนี้
ลุงท้องกี่เดือนครับตัวนี้
ผ่าน ตัวนี้อยู่2 เดือนนะครับ ผ่านรอบมา2 รอบละ
ครับ
ผ่านชัวร์ละตัวนี้ อย่างตัวนี้ก็เป็นน้องสาวเขา
นี่ตัวนี้ก็น้องสาวนะครับ
ที่แม่เอาไปทำ แผลกีบ
อ๋อ
อันนี้น้อง
แม่เขากำลังเอาเข้าซองทำกีบใช่ไหมครับผม
ใช่อันนี้ก็
โอ้ อันนี้กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
อันนี้ได้1 เดือนครับ
1 เดือนโอ้โหตัวใหญ่นะครับดูดิครับ
ครับ เพิ่งครบเดือน
แก้มก้นออกแล้วครับ
เพิ่งได้ตัวเมีย
น่ารักเชียว <coughs> อืม
อันนี้ก็ได้น้ำเชื้อกรมปศุสัตว์ที่นำเข้าน้ำเชื้อนอกมาเขาแบ่งมาให้ที่นี่ 100ครับ
อืม อันนี้เป็นพ่อนอก ครับผม
เพราะนอก
ก็คือ
แต่แม่เขาก็สายนอกเพราะว่าผมใช้น้ำเชื้อของเยนวาช่วงแรก
ครับครับ
เป็นลูกของ แองเจโล
อืม
อันนี้ดาวินชี น้ำเชื้อของเยนวา
ครับครับยัง
แม่แองเจโลผสมดาวินชีมา
อ๋อ ครับ
แต่นี่ก็ตัวนี้เป็นน้ำเชื้อนอก
ครับ
ผมไม่ได้ดูเบอร์ไอ้หลอดเพราะว่า ก็เก็บ
อย่างน้ำเชื่อนอกนี่เราไปเอาที่กรมปศุสัตว์เรามีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่มีครับกรมปศุสัตว์เขาสนับสนุนน้ำเชื้อเราเป็นกลุ่มเราก็เบิกมาใช้
ครับ อืมอย่างเกษตรกรทั่วไปอยากได้น้ำเชื้อนอกจากกรมปศุสัตว์นี่เรามีขั้นตอนแบบไหนครับผม
หมดแล้วครับ หมดเพราะว่าเอามา ตั้งแต่พร้อมตัวอ่อนตอนนั้นอะ ชุดแรกที่เอามา
อืมแต่ตอนนี้หมดแล้ว
เขา นำเข้ามา 1,000 หลอดเองหมดแล้ว
อืมครับครับผมครับ
หมดแต่ตอนนี้น้ำเชื้อกรมปศุสัตว์น่าจะ ไม่มีในสต็อกรอรีดในไทยตอนนี้เพราะมันมีพ่อพันธุ์นำเข้าแต่ยังรีดไม่ได้อยู่ที่ท่าพระ
อืมครับ อืม ครับ
ก็รอลุ้นว่ามันจะรีดได้ตอนไหน
อืมครับครับ
เพราะว่าอย่างที่นี่ก็ส่ง พ่อพันธุ์ที่เป็น ลูกย้ายฝากตัวอ่อนให้กรมปศุสัตว์ไป2ตัว
อืมครับ
ก็ รออายุ ในการรีดตอนนี้ก็ส่งไปท่าพระแล้ว
ครับ
เราได้ ปศุสัตว์สนับสนุนมาเนาะกรมสนับสนุนมาในเรื่องของน้ำเชื้ออย่างน้ำเชื้อที่รีดในไทยอย่างพวก CY ตระกูล
ครับ
CY 001 004 06 007 009เนี่ย เราก็เบิกได้แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าสต็อกน่าจะหมดแล้ว
อืมครับผมครับ
เพราะว่าตอนนี้เอกชนเริ่มทำเยอะ เอกชนทำน้ำเชื้อ Beefmaster เยอะละกรมปศุสัตว์ก็ถือว่าให้ เอกชนเป็นผู้ดูแลเกษตรกรต่อเพราะน้ำเชื้อน่าจะไม่แพงเพราะเท่าที่
อืมครับ
เช็คน้ำเชื้อก็น่าจะอยู่ประมาณหลอดละ100
อืมก็ราคาเกษตรกรเนาะเกษตรกรเนาะมีกำลังซื้ออยู่เนาะ
ครับ
ครับ
อย่างผมก็ ที่ผ่านมาก็ไปเอามาอยู่ 20-30 หลอดเท่าที่ จะใช้แต่ต่อไปเรามีพ่อพันธุ์ เราก็จะใช้พ่อพันธุ์น่าจะสิ้นปีนี้เริ่มใช้ได้พ่อพันธุ์
ครับครับ
ตอนนี้ก็ผสมให้หมดชุดนี้ก็ พวกคลอดเสร็จก็จะได้พ่อพันธุ์เข้าคุม
ครับครับ โอ้นี่อันนี้คือแม่เขานะครับเนาะ
ครับผม
อืมครับ
เป็น อันนี้ใช้เวลาเป็น10 ปีแล้วเพิ่งได้ตอนนี้ <laughs> เรามีบีฟแม่บีฟที่เป็นบีฟมาสเตอร์ลูกผสมแล้วอยู่ประมาณน่าจะ25 ตัวนะ
โอ้25ตัว
ครับ
ครับผมครับยัง
นอกนั้นก็จะเป็นแม่พื้นฐานชุดเดิม
ครับครับ
ประมาณ20 ตัว
อืมอย่างที่เราแบ่งโซนแบบฝั่งนู้นครับผมคืออันนั้นก็คือว่าเป็น ฝั่งนู้นก็เป็นเฉพาะแม่พันธุ์
ครับที่นี่เป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดครับ ส่วนลูกตัวผู้หย่านมแล้วก็จะเข้าไปอนุบาลในข้อขุน
อ๋อ
ก็ขุนไปตาม step ไปพอ350 300ถึง350ก็ส่งต่อให้กลุ่มที่ต้องการ
อืม
ซึ่งก็ ราคาถามว่าเป็นไงราคาก็ถ้า2สายพันธุ์นี้ก็คือแองกัสกับบีมาสเตอร์นี่ราคาน่าจะอยู่ในปกติ
ครับ
เพราะว่าราคาโคนเนื้อจะอยู่ที่ประมาณ 95 ถึง 100 ก็ถือว่ายังเป็นราคาปกติอยู่
ครับผมครับ
แต่ถ้าสายพันธุ์อื่นก็ตอนนี้ก็ แทบจะไม่มีการซื้อขาย
อืม
เราก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จในส่วนที่เรา มีที่เดียวที่ ยืนยันว่าต้องทำบีฟอย่างเดียว
ครับ
ที่นี่
อืม
แล้วก็ถ้าใครจะทำอย่างอื่นก็จะมีแองกัส
นี่ก็
อย่างวากิวก็คือ เวลามันล้นมาเราไม่มีที่ไป
ครับ
ที่นี่ก็จะทำวากิวเฉพาะ เซตไว้ในร้านก็คือเราจะคิดว่าเราจะทำเนื้อวากิวเดือนละตัว
ครับ
เราก็จะทำแค่นั้น
ครับ
ก็มีอยู่10 กว่าแม่
อืมครับก็คือว่าวากิวนี่เราทำไว้เอง
ครับ
ครับ
ทำเองเรามีตลาดของเราเองเราทำแค่นี้
ครับ อืมครับแต่หลักๆก็
ส่วนบีฟนี่ก็คือ ทำเยอะเราก็ส่ง
ครับ
ไปตลาดอื่นได้
อืมครับครับผมครับครับ ครับลุงทำไมต้องเลือกสายพันธุ์นี้ครับผม
การศึกษาสายพันธุ์ที่เหมาะกับบ้านเราก็จะมีบาร์มัน แต่บาร์มันที่เราเลี้ยงมาเนี่ยมันช้า3 ปี ผสมได้
ครับ
3 ปีผสมได้ กว่าจะมีลูกและการทำบาร์มันให้ได้ปีละตัวนี่ยาก แต่บีมาสเตอร์มันจะลดเวลาลงมาจาก3 ปีเหลือแค่14 เดือน15 เดือน ก็ปีครึ่ง
อืมครับ ครับ
ผสมได้ แล้วก็มีลูกได้เร็วขึ้น นะความสมบูรณ์ ความคงทนอะไรก็ ดี
ครับ
แล้วเนื้อ บีฟที่นี่ทำเนื้อ เราเลือกบีฟเพราะว่า วัวบีฟเนี่ยทำเนื้อแล้ว มันมีความชัดเจนในเรื่องของกล้ามเนื้อมันเหมาะกับ ตลาดบ้านเรา
ครับ
ที่เป็นสายลาบก้อย
ครับ
พวกนี้เนื้อบีฟ มันจะเหมาะเพราะว่า บีฟมาสเตอร์เวลาขุนแล้วไปทำเนื้อเนี่ย มันมีแต่กล้ามเนื้อ
อืมครับผม
เป็นวัวสายวัวเนื้อแดง
ครับ
ที่มันเหมาะกับ การบริโภคในบ้านเรา
อืม
แล้วก็การเจริญเติบโตได้เร็ว
ครับ
นะผมเคยทำอยู่ วัว2 ปี ได้600 กิโล
โอ้โฮ600กิโล
ครับ
ครับ
2 ปีได้600 กิโล แล้วถ้าเป็นบาร์มัน2 ปี ถึงเริ่มไปขุนได้
ครับ
แต่บีมาสเตอร์เนี่ย2 ปีทำเนื้อได้ละ
อืม
มันมีข้อแตกต่างตรงนี้
ครับ
เราก็เลยมั่นใจว่ามันบีมาสเตอร์มันเหมาะที่จะเอามา เป็นวัวพื้นฐานในบ้านเรา
อืมครับครับครับ ก็คือวงจรการเลี้ยงเขาจะไวกว่า
ครับ
ครับครับแล้วก็พัฒนาการแล้วก็ภูมิภาคบ้านเรามันเหมาะกับสายบีฟ อืม
ผมว่ามันก็เหมาะเพราะว่ามันทนสภาพอากาศอย่างตอนนี้ที่เห็นได้ชัดก็คือบีฟเลือดร้อยกับแองกัสเลือดร้อย แองกัส ต้องแช่น้ำมาตอนนี้ ผมมีแองกัสเลือดร้อย
ก็ถือว่าถ้าอากาศร้อนเขาจะหอบใช่ไหมครับ
ใช่เขาหอบ
อืมครับ
แล้วก็ต้องมีน้ำอยู่ใกล้กะละมังน้ำเขาก็จะเอาเท้าไปยืนแช่ของเขา
ครับครับ
หอบตัวโยนอยู่นั่นแหละ
<laughs> ครับอย่างตัวต่อมาครับตัวนี้เขาท้องโตมากเลยครับเนี่ย
ตัวนี้ท้องบีมาสเตอร์
โอ
เป็นท้องที่สองตัวแรก
้ ครับ
แม่นี้เป็นแม่รับ ท้องแรก เป็นแม่รับได้ลูกมาเป็นตัวผู้ก็ส่งให้กรมปศุสัตว์ไปเตรียมทำน้ำเชื้อแจกเกษตรกร
อ๋อ
ตัวนี้แม่ของบาลอง
อืม
ส่งไปตอนนี้ลูกเขาไปอยู่ท่าพระแล้วลูกตัวแรก
ครับผม นี่ครับผมเขา
ตอนนี้ก็ท้องบีฟมาสเตอร์ที่ ผสมหลอด ช่วงนี้ก็เป็นท้อง CY001
ครับ อันนี้กี่เดือนแล้วครับท้องกี่เดือนแล้ว
ตัวนี้อยู่ 4-5 เดือนครับ
โอ้ ก็นึกว่า7-8 เดือนแล้วครับดูท้อง
ยังครับยัง
<laughs> ท้องเบ้อเร่อเลยครับนี่กลมปกเลยครับนี่
4-5 เดือน
โอ
เขากิน้เก่งเขาสมบูรณ์ดี ครับตัวนี้ก็ แต่ก่อนก็เป็นแม่รับชุดแรกที่ท้องแรกก็เป็นแม่รับอันนี้เพิ่งผสมได้1 เดือนครับผ่านรอบมาละ
โอ้ตัวนี้ก็ผสมไปแล้ว
ครับ
ครับผมครับ
ผ่านรอบมาละ
ครับ อืมครับผม
อันนี้ก็ลูกของเขาที่เขารับเป็นแม่รับทำย้ายฝากตัวอ่อนมานี่ตอนนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูง
โอ
ของแม่นี้
้ ครับผมครับ
ให้ น้ำนมดีให้ลูกดี2 ตัวนี้
ครับ
แล้วก็ จัดการง่ายไม่เตะ
ตัวต่อมาครับโอ้ตัวนี้ก็
ส่วนตัวนี้เป็น บีมาสเตอร์ที่เป็นรุ่นเดียวกับตัวนั้นแหละแต่แม่คนละแม่กับแม่นั้น
ครับผมครับครับ
ตัวนี้ แม่เป็นบีมาสเตอร์มาจากสายบามันไอ้ลูกผสมบามันแดง
อืมครับครับ
จะพัฒนาได้ช้ากว่า
อืม
หนึ่งการให้ลูกจะช้ากว่าพวกมาจากสายชาโรเล่อันนั้นมาแม่นั้นที่เป็น C1 มาจากสายชาโรเล่
อ๋อครับครับ
ตัวนี้มาจากสายบามันแดง
ครับครับก็คือว่า ก็คือ สายของเขามันจะ
เป็น บามันแดงมันจะมีติดฮินดูเยอะไป
ครับ อื
มันก็เลย
ม
ผมว่า มันรูปทรงได้ไม่ได้แต่ความเจริญพันธุ์ความสมบูรณ์พันธุ์ เขาช้า ตัวนั้นคลอดลูกรุ่นเดียวกันเนาะ
ครับ
ตัวนั้นคลอดลูกไป2แล้วกำลังท้อง3อันนี้กำลังท้องตัวที่2
อ๋อก็คือข้อแตกต่างมันเห็นได้ชัดเลย
ครับ
อืมครับครับ
นั้น ทำบีมาสเตอร์ถ้าเป็น ลูกผสมบามันเลือด50อะไรนี่ดีอยู่แต่ถ้าเป็นพวกสายบามันแดงพวกอะไรผมว่าไม่เหมาะ ตัวนี้เห็นได้ชัด ท้องใกล้คลอดแล้วแต่ว่าเพิ่งท้องที่ 2และลูกเขาตัวนี้
ครับ
ลูก คนตัวอื่นเขาท้องจะคลอดแล้วมันยังเลย
โอ้นี่ครับคือตัวฝั่งนี้ใช่ไหมครับผม
ครับ
อืม
อันนี้ในรุ่นเดียวกันเนี่ยมันอายุเยอะเขา
ครับ
อันนี้เป็นรุ่นณรุ่นเดียวกันเขาทางนู้นเขาท้องละท้องหมดละจะคลอดละ ตัวนี้ยังณชุดนั้นคลอดแล้วรุ่นเดียวกันตัวนี้ยัง
ก็คือ
มาจากสายนี้
เรามองออกเลยเพราะว่า พัฒนาการเขาช้ากว่า
ครับ
อืม
มันก็ถ้าใครมีก็ทำได้ครับเพียงแต่ว่าต้องรอผล
ครับ
นานบทพิสูจน์มันช้าจริงๆอย่างพวกนั้นเป็นลูกผสมบามัน
ครับครับ
ลูกผสมบามัน
ครับ
เขาก็เติบโตปกติ ได้ แต่ตัวนี้มาจากสายบามันแดงที่มี เลือดฮินดูค่อนข้างสูงไม่ได้
อืมครับผมครับ
ว่าไม่ได้
ครับ
เพราะชุดเดียวกันเขาคลอดแล้วนะสองตัว
อืม ครับ